สวัสดีค่ะ พวกเราม.5/2 กลุ่มที่ 4 จะมาปฏิบัติการผ่าหัวใจค่ะ
และนี่คือ
เอเทรียมขวาเป็นห้องหัวใจที่เล็กที่สุด เวนทริเคิลขวา เอเทรียมซ้าย เวนทริเคิลซ้ายเป็นห้องหัวใจที่ใหญ่ที่สุด เส้นเลือดโคโรนารีค่ะ
นี่คือเอออร์ตาเป็นหลอดเลือดแดงที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์ และนี่คือ pulmonary artery เป็นหลอดเลือดแดงซึ่งนำเลือดที่ไม่มีออกซิเจนจากหัวใจห้องล่างขวาเข้าสู่ปอด นี่คือ superior vena cava
อันนี้คือ inferior vena cava
และนี่คือ pulmonary vein
นี่คือลิ้นไตรคัสปิดนะคะ ลิ้นไตรคัสปิดคือกั้นระหว่างหัวใจห้องบนขวาและห้องล่างขวาประกอบกัน 3 ส่วนค่ะ
ลิ้นไบคัสปิดหรือลิ้นไมทรัลกั้นระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและห้องล่างซ้าย ซึ่งมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ2ชิ้นประกบกัน นี่คือลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาซึ่งเซมิลูนาแปลว่าเสี้ยวพระจันทร์กั้นระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับหลอดเลือดเอออร์ตา
นี่คือลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนากั้นระหว่างหัวใจห้องล่างขวากับหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เตอรี
พวกเรากลุ่ม 4 ขอขอบคุณค่ะ